ถือว่าลองมาเปลี่ยนกันดูนะคะ
อื
ให้เธอลองเป็นฝ่ายจีบฉันดูบ้าง
ม อุ้ยอันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการจีบเหรอ
ก็เขาแอลมั้งแต่ว่าไม่รู้สิ14 กุมภาผู้ชายจองตั๋วแล้วอะ
อุ้ย
ผู้ชายแบบเคยมีเวลาผู้ชายแบบจองตั๋วเครื่องบินมาหา
เอาดีๆ
นะคะความสวยไม่มากแต่ถ้ายากมีเยอะ
ว้าย รอติดตามแสดงว่านี่ชาวเน็ตเขารอลุ้นนะ
พูดเล่นพูดเล่น รอลุ้นอะไร
ลุ้น return นะ
ให้มันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยค่ะ
อุ้ยเอาอีกแล้ว อาจารย์เบียร์ คนตื่นทำอีกแล้ว
คนตื่นทำค่ะแต่นี่คนตื่นเที่ยงแพรรี่ตื่นเที่ยง
อุ้ย
แพรรี่ตื่นเที่ยงให้มันเป็นไปตามหลักเหตุปัจจัยซึ่งเราก็แบบ เปิดโอกาสอยู่แล้วไม่ได้ปิดกั้นอะไรถ้าแบบจริงจังมาคุยกันแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปได้ค่ะ
14นี้จองตั๋ว
14 กุมภา
14 กุมภาจองทำไมต้อง14 กุมภามีอะไรหรือเปล่ามันวัน
ไม่ใช่14 กุมภามันเป็นวันที่ เราเคยแบบ เริ่มต้นการคบหากันคือหนูว่าส่งดอกไม้ไปให้น้องเมื่อ14 กุมภา2 ปีที่แล้ว ก็เปลี่ยน feel กันบ้างไม่เป็นไรหรอกถ้ารักกัน นะคะ
ผมว่าน้องเขาดูคลิปนี้เดี๋ยวน้องเขาดูคลิปนี้นะ
<laughs> ดูคลิปทำไมนางดูทุกคลิปแหละ
เออ
นางดูทุกคลิปเจ้าฟอร์ดนะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้จริงจังแล้วกัน กลับไปไม่ยากแต่ว่าทำให้รู้สึกมั่นใจก่อน
เข้าใจไหมน้อง
หันมา กระเทยใจง่ายกว่าที่เธอคิดค่ะ
พี่แพรรี่ครับช่วงนี้นี่ยังไงกับน้องฟอร์ดนี่คือเอ๊ะเห็นมากุ้งมากิ๊กอะไรกันยังไงเนี่ยกลับมา return ไหมเนี่ย
บางทีก็เบื่อความสวยผู้ชายตามจีบ
อุ๊ย เอาดีๆ
เอาให้มันจีบเราบ้างที่เราก็จีบมันมาก่อนนะตอนนั้นนะก็ผัดกันนะคะถือว่า
เออ
ลองมาเปลี่ยนกันดูนะคะ ให้เธอลองเป็นฝ่ายจีบฉันดูบ้าง
อุ๊ยอันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการจีบเหรอ
ก็เขาแอลมั้งแต่ว่าไม่รู้สิ14 กุมภาผู้ชายจองตั๋วแล้วอะ
อุ๊ย
ผู้ชายแบบเคยมีเวลาผู้ชายแบบจองตั๋วเครื่องบินมาหา
เอาดีๆ
นะคะความสวยไม่มากแต่ถ้ายากมีเยอะ
ว้าย รอติดตามแสดงว่านี่ชาวเน็ตเขารอลุ้นนะ
พูดเล่นพูดเล่น รอลุ้นอะไร
ลุ้น return นะ
ให้มันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยค่ะ
อุ๊ยเอาอีกแล้ว อาจารย์เบียร์ คนตื่นทำอีกแล้ว
คนตื่นทำค่ะแต่นี่คนตื่นเที่ยงแพรรี่ตื่นเที่ยง
อุ้ย
แพรรี่ตื่นเที่ยงให้มันเป็นไปตามหลักเหตุปัจจัยซึ่งเราก็แบบ เปิดโอกาสอยู่แล้วไม่ได้ปิดกั้นอะไรถ้าแบบจริงจังมาคุยกันแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปได้ค่ะ
14นี้จองตั๋ว
14 กุมภา
14 กุมภาจองทำไมต้อง14 กุมภามีอะไรหรือเปล่ามันวัน
ไม่ใช่14 กุมภามันเป็นวันที่ เราเคยแบบ เริ่มต้นการคบหากันคือหนูว่าส่งดอกไม้ไปให้น้องเมื่อ14 กุมภา2 ปีที่แล้ว ก็เปลี่ยน feel กันบ้างไม่เป็นไรหรอกถ้ารักกัน นะคะ
ผมว่าน้องเขาดูคลิปนี้เดี๋ยวน้องเขาดูคลิปนี้นะ
<laughs> ดูคลิปทำไมนางดูทุกคลิปแหละ
เออ
นางดูทุกคลิปเจ้าฟอร์ดนะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้จริงจังแล้วกัน กลับไปไม่ยากแต่ว่าทำให้รู้สึกมั่นใจก่อน
เข้าใจไหมน้อง
หันมา กระเทยใจง่ายกว่าที่เธอคิดค่ะ
พี่แพรรี่ครับ